นะได้ครับ
ตอนเนี้ย น่าจะเป็นงูเห่าอะค่ะทีเนี้ยมันก็ไม่รู้ว่าซุกอยู่ตรงไหนของเตียงทีเนี้ยเพลินลองข้างล่างกันไม่
หลังไหนครับ
เนี่ยค่ะ เนี่ยแหละ แม่ยังอยู่ในห้องเขาออกไม่ได้เพราะให้นั่งเฝ้าพ่ออยู่เพราะไม่รู้ว่างูมันอยู่ตรงไหนตัวคือรู้ว่าเขาจะเลี้ยวเลี้ยวออกตัว
มันไม่ยอมออก
แต่ทีเนี้ยมันอยู่ในน่าจะอยู่ใต้เตียงแต่ระวังนะคะทีเนี้ยผู้ป่วยติดเตียงอยู่ข้างบนเตียงไม่รู้ว่าทำไงดีเอ่ย
เดี๋ยวผมดูให้
อืม
แล้วฉายก็ไม่มีไฟ
ใต้เตียงนี่เหรอ
ใช่เพราะว่ามันฉีดไปแล้วมันหายไปไงใต้เตียงเพราะพี่อะอยู่ข้างนอก
จ้า หายไปมุมนั้นเนี่ย กลัวมันจะขึ้นบน มันชูขึ้นบนเนี่ย
มีไฟฉายไหมครับ
เดี๋ยวนะ
หนูฉายนี่มันจะ
ป้าออกมาก่อน ออกมาก่อนป้า
อุ้ย
ออกมาเลยครับ ออกมาเลย
เอ็งมาที่ไหนเนี่ย
อ๋ออืมพี่ขอไฟฉายหน่อยพี่
ขอไฟฉายหน่อยจ้า
เดี๋ยวพี่เอาพ่อออกก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
หนูจับได้เหรอ
ลากนี่นี่หนูลากออกมาทำไม
เดี๋ยวพี่พี่เขาขวางพี่เขา
อ๋อทางมะพร้าวดุเอาไง
เอา
ลากออกมาข้างนอก
มาพ่อพ่อป้า
ให้พ่อออก
เดี๋ยวพี่เข็นออกก่อนเนาะ
ถ้าเข็นพ่อออกก่อนดีกว่าครับ
แม่ถือ
เหรอ
เพราะว่ามันไม่ไม่ก่อน มันกลัวมันไอ้นี่
อ๋อเข้าใจครับ
มันทำงานไม่สะดวกมามาได้ครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วไหนละออกข้างนอกดีกว่า
แล้วจับข้างในหรือข้างนอกอ่ะ
นอกดีกว่านี่ครับได้แล้ว
เป็นงูทางมะพร้าวนะคะ
ขอบคุณมากค่ะโอ้โห
เอาไปด้วยเลยไม่ปล่อย
เอ๊ะมีกระสอบอะไรไหม
มีมีมี
มีมีมีหนูอะ
ขอหน่อย
ไหนอะแม่เอากระสอบมา
โอ้โห มันทอดเหมือนกันนะ
พี่ทำไมถึงคิดว่ามันเป็นงู
แม่พี่พี่ไม่รู้จักงู
เห่ารู้ไหม
เธออยู่ข้างนอกฉันอยู่ข้างในฉันก็กลัวมันเป็นงู
โทษที รู้ว่า เพราะว่ากลัวห่วงคนเจ็บไงกลัวว่าเขาดิ้นแล้วกลัวเป็นงูกัด
นี่นะครับ
โอ้เก่งทำไม
อ่ะหนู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 
ป้าแต่กลัวกลัวกันทั้งบ้าน
ได้นะครับ
ปลาเปล่าดอกจันมันหัวเลย
ไม่ครับนี่ทางมะพร้าวไม่มีพิษครับ
มาที่รักขอดูใกล้ๆ
โอ้ก็มันประกอบเหมือนกัน
แต่มันดุครับ
เหรอ
บอกพฤติกรรมเขาหน่อยค่ะ
ขอบคุณมาก มาก ๆ เลย เดี๋ยว
หนูไป
การออกครับ